ผมก็เป็นพี่แจ็คให้เป็นอุปนายกนะจริงๆแล้ว ตามตามเกียร์แล้วเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ควรจะมาเป็นหรอกนะครับแต่ว่าถ้าพี่ให้เป็นอะไรก็เป็นได้หมดแหละแต่เห็นความตั้งใจของพี่ๆเกียร์สิบสี่นะครับว่าว่ามาเป็นรุ่นจริงๆนะครับแล้วก็เวลาเห็นก็คือการทำงานเนี่ยมันมี มันมีการประชุมมาก่อนล่วงหน้าเนาะเออมันมีการประชุมมีการเสด็จน้ำมานะครับแล้วผมก็มองว่าการทำงานเนี่ยเป็นระบบดีใช้ได้เลยนะครับเป็นเป็นเป็นรุ่นดีนะครับแล้วก็ เห็นถึงการตั้งใจนะครับว่ามีการ support นะทั้งเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิเนี่ยก็ช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็การทำงานสมาคมต่างๆเนี่ยก็ก็ช่วยกันเต็มที่จริงๆนะครับเห็นเห็นถึงความตั้งใจก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งพี่นายกแจ็คแล้วก็พี่ๆเกียร์สิบสี่นะครับที่มาช่วยสานต่อนะทำให้สมาคมวิศวะมชเนี่ยได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็น ผมมองว่าเป็นสมาคมที่เข้มแข็งที่สุดของสมาคมในมชนะครับแต่ว่ามีหลายๆคนบอกว่า เข้มแข็งที่สุดของบรรดาวิศวะนะครับก็ก็ก็ผมก็อยู่แล้วก็ทำงานอยู่ด้วยกันแล้วก็เชื่อมั่นแบบนั้นจริงๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณมากครับ ในฐานะที่ทำงานมาหลายสมัยนะครับมีมุมมองยังไงบ้างก็ผมทำงานตั้งแต่สมัยพี่สวงนะครับพี่เมธีเกียรติสิบแปดเป็นคน ชวนให้เข้ามา ทำ Entania Business Club นะครับก็เริ่มต้นจากการเป็นประธานชมรม Entania Business Club แล้วก็ทำงานต่อเนื่องมานะครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานเป็นกรรมการสมาคมนะครับสมัยพี่สมยศนะครับก็ผมมองว่าสมาคมวิศวะมชเนี่ยก็ถือว่า เราเป็นวิศวะจริงๆเลยนะครับทำงานเป็นระบบนะครับมีระบบการทำงานที่พี่ๆตั้งแต่ รุ่นแรกๆนะครับที่วางระบบมา เอ่อมาหาที่ทำการสมาคมจนกระทั่งสร้างที่ทำการสมาคมได้แล้วก็ พี่สวงก็มาวางระบบนะครับว่าพวกเราที่เป็นกรรมการเนี่ยคงไม่มีเวลามาทุ่มเททำงานมากนักในเรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่างๆ ก็เลยให้มีการจ้างนะสตาฟนะครับมีน้องๆมาช่วยทำงานนะครับซึ่งซึ่งผมว่า point ตรงนี้เป็น point หลักมากนะครับที่ทำให้งานสมาคมเราเนี่ยค่อนข้างเดินได้แบบเป็นระบบแล้วก็เดินได้ต่อเนื่องเดินได้เข้มแข็งแล้วก็เดินได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งก็แน่นอนครับเราเบาอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาหนักอย่างหนึ่งเราก็น้องๆมาฝากชีวิตไว้กับเราเนาะ มาเป็นพนักงานให้เราประจำเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่า ศักยภาพของพวกเรานะครับสามารถผ่านตรงนี้ไปได้แน่นอนแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราก็จะเติบโตเข้มแข็งขึ้นนะครับตอนนี้ยิ่งเรามีมูลนิธิด้วยนะครับก็เป็นเวที ของพี่ๆอดีตนายกนะครับที่ที่จะกลับมาช่วยสมาคมช่วยพี่ๆน้องๆนะครับเพราะว่า ผมมองว่าอย่างเกียร์สิบสี่เป็นนายกเนี่ยพี่เกียร์สองเขาจะมาสั่งให้ทำนู่นทำนี่มันก็คงไม่เหมาะแต่พี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองถึงเกียร์สิบสามเนี่ยก็มาช่วย เป็นกรรมการมูลนิธินะครับแล้วมูลนิธิก็มาเหมือนมาช่วย support สมาคมผมมองว่ามันก็สอดรับดีนะครับทำให้ สมาคมเราเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็มีมูลนิธิที่เป็นจุดโฟกัสในการที่จะช่วยเหลือพี่ๆน้องๆเรานะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ชื่นชมกับนายกแล้วก็ทีมงานนะครับที่ฟันฝ่ากับช่วงโควิด นะครับก็มีการ set up อุปกรณ์ต่างๆนะครับช่วงแรกก็ประชุมซูมกันแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่าอาศัยที่ที่ท่านนายกแจ็คเนี่ยนะครับก็เก่งในเรื่องของ โซเชียลมีเดียนะครับทำให้ สามารถมา set up อุปกรณ์ต่างๆของสมาคมแล้วก็ทำให้เป็นพื้นฐาน นะทำให้เราประชุมสมาคมได้อย่างกว้างขวางขึ้นครับ พี่ๆที่อยู่เชียงใหม่อยู่ตะวันออกก็สามารถซูมเข้ามาคุยกัน นะ น้องๆที่ไม่สะดวกมาร่วมประชุมทำงานประจำอยู่นะก็ซูมเข้ามาก็ทำให้ ลักษณะการร่วมไม้ร่วมมือนะครับเป็นเป็นไปได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับผมมองว่าก็เป็นจุดแข็งของพี่เกียร์สิบสี่นะครับสมัยนี้ที่ที่เข้ามาทำงานสมาคมครับแล้วก็มีน้องมืออาชีพมาถ่ายทำวิดีโอคลิปผมว่าคลิปวิดีโอที่เราจะเตรียมถ่ายทอดเนี่ยยังเหลืออยู่เยอะมากนะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าเป็นจุดแข็งที่ที่เป็นจุดที่ดีมากเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะไอ้เรื่องเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีทำกันเท่าไหร่นะครับก็มาบูมในยุคนี้ครับต้องขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับ ระบบเดิมที่พี่ๆทำกันอยู่นะครับทำต่อเนื่องสืบต่อกันมาเนี่ยผมว่ามันดีอยู่แล้วในหลายๆจุดนะครับแต่ถ้าพี่ พี่ๆเกียร์สิบห้าที่จะมาทำในสมัยที่สิบเจ็ดเนี่ยมองว่ามีตรงไหนที่ควรจะเพิ่มนะมีคนไหนที่ควรจะปรับนะครับก็ก็ยินดีครับผมว่านะก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าพี่ๆที่เกียร์ต้นๆที่ทำมาเนี่ยเวลาเห็นมีการพัฒนาเนี่ยผมว่าพี่ๆ happy พี่ๆมีความสุขมากที่ที่เห็นสมาคมมันมีชีวิตเนาะการมีชีวิตก็คือต้องมีการเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงผมมองว่าก็นี่แหละครับ สิ่งที่จะมาปรับมาเปลี่ยนเนี่ยผมว่าทำได้เลยครับทำได้เลยนะเพื่อให้ สมาคมเราสามารถที่จะเดินหน้าไปได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็ อยากจะเน้นก็คือน้องๆที่เกียร์ สามสิบกว่าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับไม่ค่อยเข้ามาสมาคมเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องไปโฟกัสดึงน้องๆเข้ามาซึ่งมองว่า ก็เป็นเรื่องยากครับเพราะว่าน้องๆเหล่านี้อยู่ใน อยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับอยู่ในวัยที่ ก้มหน้าก้มตาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับอาจจะยังไม่พร้อมแต่ผมมองว่า มีครับมีน้องๆบางคนที่ที่เข้ามาร่วมได้นะครับก็อาจจะอาศัยช่องบางช่องที่เอาธุรกิจไปจับแมทชิ่งกันแล้วก็ทำด้วยกันนะครับแล้วก็ชวนน้องเข้ามาดูพี่ๆทำงานแล้วก็ให้น้องๆเห็นถึงความทุ่มเทของพี่ๆที่มีให้กับสมาคมที่มีให้กับคณะเนี่ยผมว่าเขาก็จะไปบอกต่อน้องๆในรุ่นเขาแล้วก็ก็ก็จะกลับมามาช่วยสมาคมช่วยมูลนิธิต่อไปครับขอบคุณครับดีครับ